คุณรู้ไหมว่ามีชายคนหนึ่งที่สามารถเล่นเซิร์ฟได้ไกลถึง สิบสองจุดศูนย์เจ็ด กิโลเมตร ซึ่งทำสถิติโดยพิคูรูตา ซาลาซา นักเซิร์ฟชาวบราซิลในปี สองพันสี่ หากจะเปรียบเทียบกันแล้ว เซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กมีความยาวเพียง สี่จุดศูนย์สอง กิโลเมตรเท่านั้น นั่นคือคลื่นโพโรโรคา ซึ่งสามารถเล่นได้เพียง สาม วันต่อปี มันมีความแรงมากจนสามารถดันคุณไปได้ แต่ก็มีบางจุดที่เล่นยาก ซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะจับคลื่นได้ หากคุณกำลังมองหาจุดเล่นเซิร์ฟที่ท้าทายที่สุด ไพป์ไลน์ในฮาวายคือคำตอบ แต่โปรดระวัง เพราะมันไม่เหมาะสำหรับคนที่ใจไม่ถึง ที่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องคลื่นยักษ์ที่อาจสูงถึง หกจุดสิบ เมตร และเราได้พูดถึงแนวปะการังน้ำตื้นหรือยัง ใช่แล้วหากตกจากกระดาน คุณอาจได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือแย่กว่านั้น คุณอาจได้เกิดใหม่เป็นปลา คลื่นที่ไพป์ไลน์นั้นคาดเดาได้ยากมาก ดังนั้นคุณจึงไม่รู้เลยว่าจะได้เจอกับอะไรบ้าง มันเหมือนกับการจับสุ่ม แต่แทนที่จะได้ตุ๊กตา คุณกลับเจอคลื่นยักษ์ที่อาจขยี้คุณจนแหลกเหมือนแมลง แต่ถ้าคุณกล้าพอ การแข่งขัน Billabong Pipe Master ประจำปีจะจัดขึ้นที่นั่นในทุกฤดูหนาว ขอแค่แน่ใจว่าคุณเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี เพราะแม้แต่นักเล่นเซิร์ฟที่มากประสบการณ์ที่สุดก็ยังเล่นเซิร์ฟที่ไพป์ไลน์ด้วยความระมัดระวังและเจียมตัว การเล่นเซิร์ฟที่นี่ก็เหมือนกับการพยายามฝึกสัตว์ป่า หากเล่นผิดเพียงครั้งเดียว คุณอาจเจองานเข้าได้ ดังนั้นหากคุณพร้อมที่จะโต้คลื่นที่อันตรายที่สุดในโลกแล้ว ก็เชิญมาที่นี่ได้เลย แต่อย่าหาว่าเราไม่เตือนนะ หากคุณใฝ่ฝันไปเยือนแคลิฟอร์เนีย มีสถานที่เล่นเซิร์ฟสุดหินในรัฐโกลเด้นสเตทสำหรับคุณ Mavericks ขึ้นชื่อเรื่องคลื่นลูกโตและกระแสน้ำที่เชี่ยวแรง ซึ่งท้าทายมากแม้แต่กับนักเล่นเซิร์ฟที่มีประสบการณ์ เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะคลื่นลูกนี้จะขับเคลื่อนคุณ แต่ต้องบอกตามตรงว่า Mavericks นั้นไม่เหมาะสำหรับคนอ่อนแอ เพราะคลื่นลูกนี้สามารถสูงได้ถึง สิบแปดจุดยี่แปด เมตร แต่ถ้าคุณเป็นนักเล่นเซิร์ฟตัวยงและใจกล้าแล้วก็ Mavericks คือที่ที่คุณควรไปเยือน มันตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่ง Half Moon Bay ไม่ไกลสถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องคลื่นลูกยักษ์และอันตราย มันเป็นเหมือนจุดเล่นเซิร์ฟขนาดใหญ่ที่ท้าทายและพร้อมที่จะขยี้คุณ อย่าคิดว่า Mavericks เน้นเรื่องคลื่นเพียงอย่างเดียว เปล่าเลยพวก ที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมนักเซิร์ฟที่เจ๋งที่สุดอีกด้วย หนุ่มๆสาวๆเหล่านี้กระหายในการจับคลื่น Mavericks และพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อได้ออกไปโต้มัน และประเด็นคือ Mavericks ไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่นเซิร์ฟเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของชุมชนด้วย นักเล่นเซิร์ฟเหล่านี้คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และพวกเขารู้ดีว่าเมื่อพวกเขาเล่นเซิร์ฟบนคลื่นลูกใหญ่ พวกเขาก็จะเล่นด้วยกันหมด เหมือนกันเป็นครอบครัวชาวทะเลขนาดใหญ่ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ Mavericks เป็นแหล่งเล่นเซิร์ฟที่บ้าระห่ำที่สุดในแคลิฟอร์เนีย ถ้าคุณพร้อมสำหรับความท้าทายนี้ คว้าบอร์ดของคุณแล้วออกไปลุยเลย แต่จำไว้นะว่าเมื่อคุณจ้องไปที่กำแพงน้ำสูง สิบแปดจุดยี่แปด เมตร แล้วกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงได้เลย เราไม่ว่ากัน ชูโปในตาฮีติมีคลื่นที่แรงที่สุดในโลกเช่นกัน มันแล่นเข้าแนวปะการังน้ำตื้น และทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ที่ซัดเข้าฝั่ง อันดับแรกชื่อของมันเองก็ฟังยากอยู่เหมือนกัน มันออกเสียงว่าชูโป ซึ่งแปลว่ากะโหลกแตกในภาษาตาฮีติ ใช่คุณได้ยินถูกแล้ว กะโหลกแตก คลื่นที่ชูปามีขนาดใหญ่และอาจสูงถึง เจ็ด เมตร และซัดเข้าฝั่งแนวปะการังตื้น ซึ่งก่อให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ที่สามารถซัดเข้าฝั่งได้ไกลหลายร้อยหลา และถ้าคุณตกจากกระดาน คุณจะได้เห็นแนวปะการังอย่างใกล้ชิด ที่พร้อมจะขูดผิวหนังของคุณเหมือนกับเครื่องขูดชีส ดังนั้นอย่าลืมนำพลาสเตอร์ยาและทำประกันชีวิตไว้ด้วย แต่ถ้าคุณพร้อมสำหรับความท้าทาย ชูโปก็เป็นจุดเล่นเซิร์ฟที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดแห่งหนึ่งในโลก อย่างไรก็ตาม ผมหวังว่าคุณจะเลือกจุดที่ปลอดภัยกว่านี้ หากคุณกำลังมองหาคลื่นสวยๆ แต่ไม่อยากเสี่ยงชีวิต คุณควรลองดูจุดเล่นเซิร์ฟที่ปลอดภัยเหล่านี้ทั่วโลก ที่แรกคือหาดไวกิกิในฮาวาย ที่นี่สำหรับทั้งมือใหม่และมืออาชีพ เนื่องจากมีคลื่นสม่ำเสมอและพื้นเป็นทราย นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลอยู่ ที่ต่อมาคือหาดบอนไดในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียง และมีทิวทัศน์ที่สวยงาม และบรรยากาศที่ผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังมีคลื่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเล่นเซิร์ฟอีกด้วย ที่นี่น้ำค่อนข้างตื้น และมีโรงเรียนสอนเล่นเซิร์ฟมากมาย ที่จะสอนคุณเกี่ยวกับพื้นฐานการเล่นเซิร์ฟ หรือในกรณีนี้ก็คือการเล่นบอร์ด แต่ถ้าคุณกำลังมองหาอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้ ให้ไปที่โนซาราในคอสตาริกา สถานที่แห่งนี้มีน้ำที่อุ่น คลื่นสม่ำเสมอ และบรรยากาศสบายๆ นอกจากนี้ชาวท้องถิ่นยังเป็นมิตร และยินดีต้อนรับคุณด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ยังมีหาดมุยเซนบวก ในแอฟริกาใต้ สถานที่แห่งนี้มีคลื่นที่สม่ำเสมอที่สุดในโลก แต่ก็ไม่ได้ใหญ่หรืออันตรายเกินไป นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่คอยสังเกตการฉลาม ที่คอยดูแลคุณให้ปลอดภัยจากการถูกโจมตีจากสัตว์กินเนื้อในท้องถิ่น แต่ไม่ว่าสถานที่นั้นจะปลอดภัยแค่ไหน คุณก็ยังต้องมีเคล็ดลับดีๆ เพื่อยกระดับการเล่นเซิร์ฟของคุณให้สูงขึ้นไปอีก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมนักเล่นเซิร์ฟจึงถูแว็กซ์กับบอร์ดของพวกเขา บอกได้เลยว่านั่นไม่ได้ทำเพื่อความเท่เท่านั้น แต่เมื่อคุณออกไปเล่นเซิร์ฟ คุณคงไม่อยากลื่นไถลไปทั่วเหมือนแพนกวินบนน้ำแข็งแน่ๆ ดังนั้นแว็กซ์จึงมีประโยชน์มาก โดยพื้นฐานแล้วแว็กซ์จะสร้างการยึดเกาะบนบอร์ด ดังนั้นคุณจึงสามารถเกาะติดมันได้เหมือนเนยถั่วบนขนมปัง เพราะไม่มีแว็กซ์คุณก็จะลื่นไถลไปมาเหมือนบอร์ดถูกทาด้วยน้ำมันหมู และเชื่อเถอะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย แต่ที่สำคัญแว็กซ์ไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาเหมือนกันหมด คุณต้องหาชนิดที่เหมาะกับบอร์ดและสภาพน้ำของคุณ มันเหมือนกับการเลือกไอศครีมรสชาติที่เหมาะกับคุณ เพราะคุณคงไม่อยากลงเอยด้วยไอศครีมรสมิ้นท์ช็อกโกแลตชิพในขณะที่คุณอยากได้ไอศครีม Rocky Road จริงๆ ดังนั้นคราวหน้าที่คุณเห็นนักเล่นเซิร์ฟกำลังลงแว็กซ์บนบอร์ดของพวกเขา โปรดจำไว้ว่าพวกเขาไม่ได้ทำเพื่อกลิ่นหอม แม้ว่าแว็กซ์บางชนิดจะมีกลิ่นที่หอมก็ตาม แต่เขาทำเพื่อไม่ให้ลื่นล้มและอับอายต่อหน้าผู้คนบนชายหาด ซึ่งนั่นก็คุ้มค่ามาก และอีกอย่างคุณรู้หรือไม่ว่าการถูแว็กซ์เล็กน้อยที่ฝ่าเท้าของคุณ จะช่วยคุณยึดเกาะบอร์ดได้ดีขึ้น ราวกับเวทมนต์ มันช่วยคุณไม่ต้องลื่นไถลไปมาเหมือนแมวน้ำบนก้อนหินเปียกๆอีกต่อไป อีกหนึ่งเทคนิคที่นิยมใช้ก็คือการใส่ที่อุดหู มันมีภาวะที่เรียกว่าโรคหูของนักเล่นเซิร์ฟด้วย นักเล่นเซิร์ฟต้องสัมผัสกับลมเย็นและน้ำตลอดเวลา แถมบางคนยังเล่นเซิร์ฟในอุณหภูมิที่เย็นอีกด้วย หากหูของคุณสัมผัสกับอากาศเย็นตลอดเวลา ช่องหูของคุณอาจหดตัวลง ส่งผลให้น้ำ ขี้หู อี และแม้แต่อากาศเข้าไปค้างอยู่ในหูของคุณ ซึ่งอาจนำไปสู่การติดเชื้อได้ นักเล่นเซิร์ฟมืออาชีพจึงนิยมใช้ที่อุดหู เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำและอากาศเย็นเข้าไปในหู แต่ถึงแม้คุณจะเป็นมือใหม่ คุณก็ควรต้องใส่ที่อุดหูกันไว้ด้วย และนี่คือเคล็ดลับคลาสสิกอีกประการหนึ่ง หากคุณเล่นเซิร์ฟในน้ำเย็น และไม่มีชุดดำน้ำแบบ hood ก็ให้ใช้วาสลีนถูที่หูของคุณ เพื่อให้หูของคุณอบอุ่นขึ้น และทำไมนักเล่นเซิร์ฟบางคนถึงมียาทาเล็บแบบใสอยู่ในชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินด้วยล่ะ มันไม่ได้มีเอาไว้ทาเล็บ แต่เอาไว้สำหรับทาบอร์ดของพวกเขาต่างหาก ดังนั้นหากคุณเจอปัญหารอยแตกบนบอร์ดของคุณ ให้ใช้ยาทาเล็บใสและอุดรอยแตกไว้ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้ามา และทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้น อย่างไรก็ตามมืออาชีพอาจจะบอกว่ายาทาเล็บเป็นความคิดที่แย่มาก และมีชุดซ่อมแซมมากมายในท้องตลาด ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณ ตอนนี้คุณก็ได้ข้อมูลแล้วนะเพื่อนๆนักเล่นเซิร์ฟทุกคน ออกไปพิชิตเจ้าคลื่นสุดโหดเหล่านั้นแบบมืออาชีพกันเถอะ